สถานีอุตุนิยมวิทยาคลองใหญ่เตือนชาวตราดระวังผลกระทบพายุแกมี่ฝนตกหนักน้ำท่วม ด้านชลประทานตราดบอกฝนตกหนักสามอ่างหลักเก็บน้ำได้เต็มสองประตูระบายน้ำสองประตูน้ำรับน้ำได้เต็มที่ ขณะที่รถทัวร์ท่องเที่ยวประสบเหตุตกถนนคลองใหญ่ลงหากุ้งบาดเจ็บสี่คน และรายงานพิเศษความพร้อมตราด เอฟ ซี ประทะแข้งตรัง เอฟ ซี เจ็ดตุลาคมนี้ ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทิมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัยสังคมไทยเป็นสุขโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึง หก สนับสนุนข่าวโดยร้านศรีสุภาเภสัชโดยเภสัชกรปริญญาร้านยามาตรฐานสากลบริการด้วยใจตรงข้ามธนาคารทหารไทยติดกับศรีสวัสดิ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันเสาร์ที่หกเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมธงชัยมีทัพทีมครับข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่สถานีอุตุนิยมวิทยาคลองใหญ่นะครับออกมาเตือนชาวตราดให้ระมัดระวังผลกระทบจากพายุแกมี่ครับเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้รวมทั้งข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ นายสมเกียรติวิจารณ์หัวหน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าพายุเกมี่จะพัดผ่านชายฝั่งและเข้าสู่ประเทศเวียดนามในวันที่หกตุลาคมนี้และความรุนแรงจะลดลงผลกระทบจากพายุแกมี่จะมีเกิดขึ้นกับประเทศไทยรวมทั้งภาคตะวันออกโดยที่จังหวัดตราดนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนแต่พายุแกมี่เมื่อขึ้นฝั่งแล้วความแรงจะลดลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศจะทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่พื้นที่ราบลุ่มให้เฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม ขณะที่ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ บริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ผู้ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งควรระวังความเสียหายจากคลื่นลมแรง ส่วนชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง นักท่องเที่ยวควรงดลงเล่นน้ำทะเลในช่วงที่มีพายุฝนตกหนักหรือคลื่นลมแรงเพื่อความปลอดภัย ทางด้านนายสมคิดสัมมาหัวหน้าฝ่ายระบายน้ำสำนักงานชลประทานจังหวัดตราดรักษาการผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดตราดกล่าวว่าจากอิทธิพลของพายุแกมมี่ทางชลประทานตราดได้มีการเตรียมความพร้อมในสองระดับคือระดับบุคลากรจะให้มีการเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ในส่วนของอ่างเก็บน้ำสำคัญเช่นอ่างเก็บน้ำเขาระกำอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งและอ่างเก็บน้ำคลองสโหนปัจจุบันอ่างเก็บน้ำเขาระกำและอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งมีความจุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากมีฝนตกลงมาจากอิทธิพลแกมมี่จะทำให้น้ำเต็มอ่างแต่อ่างคลองสโหนมีความจุอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากฝนตกลงมาจะมีความจุเพิ่ม สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของระดับน้ำในแม่น้ำเขาสมิงที่เหนือประตูระบายน้ำเขาสมิงมีระดับเหลือเต็มตลิ่ง สอง เมตร ส่วนประตูน้ำเขาระกำเหลือ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ซึ่งสามารถรองรับน้ำฝนได้เต็มที่นายสมคิดกล่าวว่าหากปริมาณน้ำมีมากโดยเฉพาะประตูน้ำเขาสมิงก็จะปล่อยน้ำลงสู่แม่น้ำตราดจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงกุ้งที่อาจได้รับผลกระทบจากน้ำจืดที่เข้าบ่อเลี้ยงกุ้งแต่ได้ประสานกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแล้งไว้แล้วโดยเฉพาะหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามซึ่งจะไม่ได้รับผลกระทบส่วนที่ตำบลท่ากลุ่มที่ยังมีการเลี้ยงกุ้งกุลาดำอยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเช่นกัน
เตรียมความพร้อมของแต่ละหน่วยนะครับของชลประทานตราดเราก็ได้แจ้งให้แต่ละหน่วย ได้เตรียมความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนตัวบุคลากรนะครับส่วนอ่างเก็บน้ำ ตัวที่สำคัญนะครับอย่างเช่นอ่างเขาละกำอ่างห้วยแร้แล้วก็อ่างคลองสโหนเนี่ยความจุขณะนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นอ่างคลองสโหนนะครับซึ่งมีความจุยังน้อยอยู่นะครับไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คาดว่า ถ้า พายุนี้ ผ่านมาเนี่ยก็ อาจจะทำให้น้ำเต็มอ่างพอดีนะครับคาดว่าอย่างนั้นนะครับส่วนอ่างคลองสโหนนี่อาจจะยังไม่เต็มยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณสองเมตรนะครับในบริเวณตำบลทุ่งนนทรีครับส่วนในแม่น้ำตราดเรา บริเวณ ชลประทานตราดเดิมนะครับริมฝั่งแม่น้ำตราดนี่ขณะนี้ก็ต่ำกว่าตลิ่งประมาณเมตรยี่สิบเซนนะครับก็ยังสามารถรับน้ำได้อยู่ครับเคยประสบ ได้รับผลกระทบในช่วงที่ว่าน้ำท่วมก็อย่างเช่นบริเวณที่ เลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะ ริมคลองห้วยแล้งกับริมแม่น้ำเขาสมิงนะครับก็คือเขตตำบลห้วยแล้ง หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามนะครับซึ่งได้ประสานกับทางนายกอบต.ตำบลห้วยแร้ง เมื่อช่วงเช้าแล้วนะครับว่าสถานการณ์ผู้เลี้ยงกุ้งเป็นอย่างไรบ้างเขาก็บอกไม่น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเราจะระบายน้ำลงมาก็คงไม่เกิดผลกระทบเนื่องจากว่าชาวบ้านมีความคุ้นเคยแล้วก็มีการเตรียมการไว้แล้วนะครับ
รถทัวร์ท่องเที่ยวนะครับนำนักท่องเที่ยว ยี่สิบสี่ คนนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวที่หาดเล็กประสบอุบัติเหตุตกถนนส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายครับ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พันตำรวจโทสมชายจำใสสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุรถทัวร์ลงข้างทางก่อนถึงน้ำตกบ้านตาหนึกประมาณ สองร้อย เมตรบนถนนสายสามคลองใหญ่หาดเล็กหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราร่วมรับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตราโดยในที่เกิดเหตุพบรถทัวร์ท่องเที่ยวหมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง สามหนึ่ง ห้าแปดสี่เก้า กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าตกลงไปในบ่อกุ้งเล็กน้อยด้านหน้ากระจกแตกและด้านหลังกระจกร้าวขณะที่เศษกระจกที่แตกได้กระเด็นไปถูกนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสอบถามนายประเสริฐวงศ์สวัสดิ์อายุ ห้าสิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า ตำบลท่าข้ามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมผู้เป็นคนขับรถทัวร์ดังกล่าวบอกว่าขณะขับรถทัวร์มาถึงที่เกิดเหตุได้เสียหลักตกข้างทางและตกลงไปในนากุ้งโชคดีที่นายสมบัติได้จับกุ้งไปแล้วและยังไม่ทันปล่อยน้ำเพื่อเลี้ยงกุ้งชุดต่อไปจากการตรวจสอบคาดว่าความเสียหายคือเสาไฟฟ้าส่องสว่างจำนวนห้าต้นหลอดไฟและสายไฟในนากุ้งของนายสมบัติที่ได้รับความเสียหายอีกจำนวนหนึ่งคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บประกอบด้วยนางกอบกุลลานทองกุลบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกและข้อมือขวานางกฤษณีสุวรรณเกตอายุ หกสิบ ปีได้รับบาดเจ็บที่ขาด้านซ้ายบวมและปวดนางเพ็ญศรีสุวรรณเกตขาด้านขวากระดูกแตกนางนิ่มวรรณามีอาการปวดศีรษะส่วนคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ หก เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
สนับสนุนข่าวกีฬาโดยเต็นท์รถยูเทิร์นบริหารงานโดยกิตติทัศน์ชัยอัดนายเจรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่ายงดเหล้าและช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษความพร้อมทีมตราด เอฟ ซี ประทะแข้งตรัง เอฟ ซี ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ครับ นัดเปิดสนามของทีมตราด เอฟ ซี ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดที่ต้องประทะแข้งกับตรัง เอฟ ซี แชมป์โซนภาคใต้ที่มีผลงานแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบสาม นัดเสมอ หก นัดแพ้เพียง หนึ่ง นัดและเป็นทีมเต็งที่จะได้เลื่อนขึ้นดิวิชั่นหนึ่งตามทัศนคติของเกนจิฟุตบอลรวมทั้งนักข่าวสายกีฬาและวันนี้ตรัง เอฟ ซี เดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามกีฬาของสนามฟุตบอลท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีมาแล้ว สาม วันก่อนเดินทางมาพักที่จังหวัดตราดในวันนี้ แล้วตราด เอฟ ซี มีความพร้อมแค่ไหนสำหรับการเผชิญกับทีมตรัง เอฟ ซี ทีมตราด เอฟ ซี หลังจากรู้ว่าอยู่สายไหนและต้องพบกับทีมใดบ้างสุรพงษ์กุณลาโค้ชและสตาฟโค้ชรวมทั้งกรรมการสโมสรได้ประชุมและกำหนดแนวทางและนโยบายออกมาว่าแม้ตราด เอฟ ซี จะไม่สามารถขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้ในปีนี้ก็ไม่ได้เสียใจเพราะการเข้ามาสู่รอบแชมเปี้ยนลีกได้ในปีแรกทั้งที่ตั้งทีมมาเพียงหนึ่งปีก็ถือว่าพบกับความสำเร็จแล้ว อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันยังมีความสำคัญกับทีมตราด เอฟ ซี ดังนั้นการฝึกซ้อมตามโปรแกรมซ้อมที่มีกรอบและแบบแผนแน่นอนเหมือนฟุตบอลอาชีพจึงเริ่มขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายเพื่อผลการแข่งขันที่ดีที่สุดในทุกนัด
พอทราบเกี่ยวกับทีมต่างๆ ก็ มอบหมายนักเตะทุกคนเป็นหน้าที่นักเตะทุกคนแล้วก็สตาฟด้วยต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยมีใครเล่นบ้างมีโค้ชโค้ชชื่ออะไรมีประสบการณ์ระดับไหนมีสไตล์การเล่นแบบไหนนักเตะทำการบ้านกันหมดเราก็ทำการบ้าน แล้วก็ได้ทราบว่าสโมสรก็คงมีสเกลอีกด้วยสเกลไปดูทีมนู่นทีมนี้ระหว่างการแข่งขันที่ไม่ตรงกันแล้วก็ มีโค้ชด้วยกันที่ อยู่ตามทีมต่างๆก็เราก็สอบถามข้อมูลจากจากตรงนั้นเพราะนั้นเราก็การบ้านเราต้องทำเยอะต้องทำงานหนักขึ้น
ดาวเตะคนสำคัญอย่างรัตพรแซ่ตัน สิทธิชัยมัสบูงอ มิโลสราฟทอส เมฟอร์เรมอน วุฒิชัยอสุชีวะ ธินกรอสุริน และดาวยิงอย่างวิทยาเล่าเรื่องที่หายเจ็บสามารถลงเล่นได้แล้ว ซึ่งหากรวมกับนักเตะอีกหลายคนเช่น ทรงพลแก่นเท้า สุพนันปางพรม และณัฐพงศ์ก่อกิติพงศ์และวัชรพงษ์บุญชัยผู้รักษาประตู ล้วนแล้วได้ใจในการเล่นทุกนัด การมีวินัยในเกมและนอกเกมยังเป็นปัจจัยเสริมความสำเร็จ การฝึกซ้อมที่ต่อเนื่องและมีการซ้อมที่ต่อเนื่องจะส่งผลดีต่อการเล่นกับตรัง เอฟ ซี ซึ่งสตาฟโค้ชกรรมการสโมสรและนักเตะทุกคนหวังไว้ว่าตราด เอฟ ซี จะแข่งขันกับตรัง เอฟ ซี ได้อย่างสูสีและมีชัยชนะในวันที่เปิดสนาม จักกิจแววคล้ายหงรายงาน
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จังหวัดตราดนะครับเดินหน้าจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนานำหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมทำบุญในวันพระ นางสาวเบญจวรรณ อามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดโดยนำข้าราชการลูกจ้างจากหน่วยงานภาครัฐในระดับจังหวัดร่วมทำบุญตามวัดต่างๆทุกวันธรรมสวนะหรือวันพระกับประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับข้าราชการอีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันรวมทั้งส่งเสริมประเพณีทางพระพุทธศาสนาอันดีงามของชาติไทยและถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งการดำเนินการในปีงบประมาณที่ผ่านมามีผลตอบรับที่ดีจากประชาชน ทางจังหวัดจึงได้ขยายการจัดโครงการดังกล่าวโดยในเดือนตุลาคมนี้มีวัดเข้าร่วมตามโครงการนี้ห้าวัดประกอบด้วยวัดเนินสูงวัดห้วงน้ำขาววัดวรุณดิษฐารามและจะมีการจัดพิธีตักบาตรเทโวที่วัดห้วงพัฒนาอำเภอเขาสมิงโดยจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรสมณทานศีลห้าและฟังธรรมเทศนาจึงขอเชิญชวนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ จังหวัดตราดนะครับเตรียมความพร้อมรับพายุโซนร้อนแกมมี่ตั้งศูนย์อำนวยการส่วนหน้าในทุกอำเภอครับ นายวิรัต รัตนวิจิตร ปลัดจังหวัดตราดกล่าวภายหลังประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกรมอุตุนิยมวิทยาในการเตรียมรับมือกรณีที่พายุโซนร้อนแกมมี่พัดผ่านมาในพื้นที่ประเทศไทยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจังหวัดตราดเป็นหนึ่งในสามสิบจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุนี้ในระหว่างวันที่ หกถึงแปด ตุลาคมนี้ทางจังหวัดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมโดยมีการตั้งศูนย์อำนวยการส่วนหน้าทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอตลอดจนระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยจะทำหน้าที่เฝ้าระวังและเตือนประชาชนในจุดเสี่ยงเพื่ออพยพหนีภัยในกรณีที่ปริมาณน้ำฝนมีมากกว่าปกติรวมทั้งมีการจัดเตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลและเครื่องจักรในการบูรณาการให้ความช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งสามารถขอกำลังสนับสนุนจากหน่วยทหารในพื้นที่ในกรณีที่ท้องถิ่นไม่สามารถรับมือได้
การเตรียมความพร้อมในการรับมือ พายุแกรมมี่ที่จะเข้ามาในช่วง วันที่ หก เจ็ด แปด นะครับซึ่งอาจจะจังหวัดตราดอาจจะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ ใน สามสิบ จังหวัดที่อาจจะได้รับของปริมาณ น้ำฝน นะฮะที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือน้ำไหลหลากได้ ในส่วนนี้เนี่ยทางจังหวัดได้สั่งการ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะยิ่ง การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ ส่วนหน้าในระดับจังหวัดซึ่ง ขณะนี้สถานการณ์ยังไม่ได้รุนแรงเนี่ยก็ใช้ที่สำนักงาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ามีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับนะเช่นเดียวกันในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าระดับอำเภอ แล้วก็ท้องถิ่นคือเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลก็จัด จัดตั้งศูนย์บริการส่วนหน้าด้วย ซึ่งศูนย์บริการส่วนหน้านี่สามารถที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ในการที่ที่จะเตือนหนึ่งเตือนพี่น้องประชาชน นะครับในกรณีที่ อาจจะ มีปริมาณฝนที่มากจากการพยากรณ์อากาศนะครับการติดตามสถานการณ์ นะ เป็นการเตือนประการที่สองก็คือจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของ คน นะครับในกรณีที่ เกิดน้ำท่วมขังก็ดีน้ำ ไหลหลากก็ดีเนี่ยที่อาจจะทำความเสียหายบ้านเรือนชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับก็จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆไปให้การช่วยเหลือนะครับรวมทั้งประสานหน่วยกำลังในพื้นที่ได้สั่งการว่าในระดับพื้นที่ในช่วงที่พายุเข้าเนี่ย นะครับทุกหน่วยต้องเตรียมพร้อมในที่ตั้ง สามารถร้องขอ กำลังสนับสนุน เข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที
ปลัดจังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าในพื้นที่จังหวัดตราดมีพื้นที่ สาม อำเภอเสี่ยงภัยจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มคืออำเภอเกาะช้างซึ่งจากการตรวจสอบอย่างพบว่าสถานการณ์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ประกอบกับปัจจุบันมีผู้รับเหมาซ่อมแซมเส้นทางของกรมทางหลวงชนบทดำเนินการซ่อมทางบนเกาะช้างที่ได้รับผลกระทบจากดินสไลด์เมื่อปีที่ผ่านมาจึงมีความพร้อมด้านเครื่องจักรในกรณีเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นอีก ส่วนอำเภอบ่อไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำก่อนที่น้ำจากแม่น้ำเขาสมิงและแม่น้ำตราดจะไหลเข้าสู่อำเภอเขาสมิงและอำเภอเมืองได้มีการเตรียมความพร้อมโดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อแจ้งเตือนพื้นที่ปลายน้ำในกรณีที่มีฝนมากกว่าปกติ
ไม่ว่าที่จะเป็นที่เกาะช้างที่มี ดินโคลนถล่มในการในช่วงปีที่ผ่านมานะครับในขณะนี้ก็ทางสำนักงานทางหลวงชนบทเนี่ยก็ได้ ผู้รับเหมาเข้าไปดำเนินการในการแก้ไขอยู่แต่ก็ตามนะครับในปีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะเกิดกรณีเช่นนั้นแล้วเนี่ย นะครับทางอำเภอเองในขณะนี้ได้ ติดตามสถานการณ์ติดตามปริมาณ นะครับฝน ว่าการที่เกิด ดินโคลนถล่มนะครับจะต้องมีปริมาณการ ที่ฝนตกนะติดต่อกันนะ นะครับอย่างน้อยสองวันขึ้นไปเนี่ยทำให้ดินทรุดแล้วก็โคลนถล่มลงมานะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นแล้วเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆขณะนี้เนี่ยทางอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่นนะได้เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับรวมทั้งกำลังคนนะครับสามารถที่จะ ไปช่วยเหลือได้ทันนะครับตลอดจนได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบให้ระมัดระวังในเรื่องนี้อยู่นะครับอำเภอบ่อไร่เองนะครับ ซึ่ง เช่นเดียวกันนะครับทางอำเภอก็ติดตามสถานการณ์ในเรื่องของของปริมาณฝนเพราะว่า ตลอดจน พื้นที่ที่ได้รับน้ำนะครับ ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมการในเรื่องของ องค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะตลอดจนในทุกพื้นที่นะครับนะเพราะคิดว่าพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหลายนะครับ ที่อาจจะมีขึ้นเนี่ยเราได้เตรียมการอย่างดีแล้วนะครับที่ให้การช่วยเหลือ
อบต.คลองใหญ่นะครับจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายพงษ์พัฒน์สินลายปลัดอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดงานโครงการเดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่มีนายพิสิทธิ์การติโกวิทประธานกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่นักเรียนจากโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมร่วมเนื่องด้วยในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ได้กำหนดให้เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาที่หมดวาระลงจึงได้จัดโครงการรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งขึ้นด้วยการออกเดินรณรงค์พร้อมถือป้ายเชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์เพื่อรณรงค์ให้ผู้ปกครองของนักเรียนและประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเลือกตั้งซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมทางการเมืองเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนในฐานะพลเมืองที่ดีของประเทศ
จากวันที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพอุบัติเหตุรถทัวร์ท่องเที่ยวนะครับตกถนนที่คลองใหญ่ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ